เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราจะให้พี่ๆทุกท่านค่ะได้เข้าไปร่วมถ่ายภาพกับคุณ Zee Pruk ทั้งหมด ยี่สิบ ท่านนะตรงนี้ด้วย แต่ขอความกรุณานะคะ ไม่เซลฟี่นะคะ แล้วก็เก็บมือถือให้ด้วยนะคะ เราจะถ่ายภาพกับช่างภาพของเรา ภาพดิจิตอลจะได้วันที่เท่าไหร่นะคะ น่ารักมาก สิบแปด ตอนบ่ายสามแต่ภาพลอยได้วันนี้เลย เลิศมากนะคะ โอ้โห ทุกท่านทำการบ้านมาอย่างดีเลยค่ะ และในลำดับนี้นะคะ จะขออนุญาตค่ะ ให้ทางคณะผู้บริหารทางวัดสันของเรานะคะ ได้ถ่ายภาพร่วมกันกับทางคุณ Zee Pruk ค่ะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ ขออนุญาตเก็บภาพความประทับใจนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณ Zee Pruk นะคะ ได้พักสักครู่หนึ่งค่ะ และก็แฟนคลับทั้ง ยี่สิบ ท่านนะตอนนี้ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทางทีมงานค่ะพาเข้าไปด้านในนะคะ เก็บโทรศัพท์มือถือด้วยนะ เก็บโทรศัพท์มือถือด้วยนะ เราจะมีการถ่ายภาพนะคะแบบสองวิธี แบบรูปโพลารอยด์และก็แบบดิจิตอลนั่นเองค่ะ แบบดิจิตอลเราจะ